สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวชีวิตของคุณยายท่านหนึ่ง อายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วนะคะ แต่ว่าชีวิตท่านน่าสนใจมาก สะท้อนภาพการทำงานหนักเอ่อการปรับตัวของเกษตรกรไทยเลยค่ะ
ครับ ข้อมูลที่เราได้มานี่ก็มาจากวิดีโอสัมภาษณ์ชีวิตจริงของคุณยายท่านนี้นะครับทำให้เราเห็นภาพเส้นทางการทำเกษตรของท่าน ที่มันผูกกับราคาพืชผลแบบแยกกันไม่ออกเลย
ใช่ค่ะ น่าติดตามมาก ๆ ว่าชีวิตเกษตรกรที่ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองตามตลาดตลอดเวลาเนี่ยเป็นยังไง งั้นเรามาเริ่มกันที่ปัจจุบันก่อนเลยดีไหมคะ ตอนนี้ในวัย เจ็ดสิบห้า เนี่ยคุณยายทำอะไรอยู่บ้างคะ
ครับ ถึงจะ เจ็ดสิบห้า แล้วนะ แต่คุณยายก็ยังทำงานอยู่เลย เออหลักๆก็คือผ่าหมากแห้งส่งขายนะครับ
ผ่าหมากเหรอคะ
ใช่ครับ ท่านบอกว่าทำบ้างหยุดบ้าง แต่ก็ได้วันละเกือบ สิบ กิโลนะ
โห เกือบ สิบ กิโล
ครับ ท่านเรียกว่าเป็นงานคนแก่ แต่ผมว่ามันสะท้อนว่าท่านเป็นคนไม่หยุดนิ่งจริง
ไม่ธรรมดาเลยค่ะสำหรับงานคนแก่แบบนี้ แสดงว่ายังแข็งแรงแล้วก็ขยันมากๆเลย แต่เอ๊ะ คุณยายท่านนี้ไม่ใช่คนระนองแต่เดิมใช่ไหมคะ
ๆ อ๋อ ไม่ใช่ครับ คุณยายพื้นเพเดิมเนี่ยมาจากโคราชนู่นเลยครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่ว่าย้ายมาอยู่ที่ระนองเนี่ยสามสิบ กว่าปีแล้วนานมาก
สามสิบ กว่าปี
ครับ ก็คงย้ายมาหาโอกาสทำมาหากินแหละครับ ซึ่งก็นำมาสู่การเป็นเกษตรกรเต็มตัวที่นี่
มีเรื่องน่ารักนิดนึงคือท่านบอกว่ายังพูดภาษาโคราชได้ชัดแจ๋วเลย แต่พอพูดใต้แบบระนองก็ยังติดสำเนียงเดิมอยู่บ้างที่เราเรียกกันว่าทองแดงอะค่ะ
<laughs> ครับ ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ
แล้วพอท่านย้ายมานี่ก็คือเริ่มทำสวนเลยเหรอคะ เส้นทางการทำสวนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็เริ่มจากการทำสวนกาแฟก่อนเลย ปลูกคู่กับทุเรียนไปด้วย อันนี้คือยุคแรก ๆ นะ
กาแฟกับทุเรียน อืม
แต่จุดเปลี่ยนสำคัญมันมาตอนที่ราคายางพารามันพุ่งขึ้นสูงมาก
สูงขนาดไหนคะ พอจะจำได้ไหม
ๆ ในวิดีโอท่านบอกว่าเคยขึ้นไปถึงกิโลละร้อยบาทเลยนะ
โห ร้อยบาท ไม่น่าเชื่อ เยอะมากจริง ๆ
ใช่ครับ เยอะมาก ตอนนั้นใครๆ ก็หันไปปลูกยางกันหมด คุณยายก็เหมือนกัน ตัดสินใจโค่นกาแฟทิ้งเลย แล้วก็หันมาปลูกยางพาราแทนทั้งหมด
เข้าใจเลยค่ะ ราคามันจูงใจขนาดนั้น แต่เหมือนกับว่าความรุ่งเรืองมันอยู่ไม่นานหรือเปล่าคะ
นั่นน่ะสิครับ ปลูกยางไปได้แค่ เจ็ด ปีเองมั้ง ราคามันกลับดิ่งลงมาแบบน่าใจหายเลยอะ
ตกมาเหลือเท่าไหร่คะ
ท่านบอกว่าเหลือแค่กิโลละ สิบแปด บาทเองครับ
อะไรนะคะ จากร้อยเหลือแค่สิบแปดบาท
ครับ จากร้อยเหลือ สิบแปด มันสะท้อนความผันผวน ความไม่แน่นอนของราคาพืชผลที่เกษตรกรต้องเจอจริง
โห ฟังแล้วใจหายแทนเลยค่ะ มันต่างกันเยอะมากจริง ๆ แล้วท่านทำยังไงต่อคะทีนี้
ก็สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจโค่นยางทิ้งอีกรอบครับ ทั้งๆที่ปลูกมาตั้ง เจ็ด ปีอะนะ
โค่นทิ้งหมดเลยเหรอคะ
ครับ โค่นทิ้งหมดเลย แล้วก็หวนกลับไปปลูกทุเรียนกับปลูกหมากเป็นหลักเหมือนเดิมจนถึงทุกวันนี้แหละครับ
เป็นวงจรเลยนะคะ ปลูก โค่น แล้วก็ปลูกใหม่วนไปตามราคาตลาด
ใช่ครับ มันคือการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดจริง ๆ ถูกบีบจากปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้เลยอ่ะ เป็นความเสี่ยงของเกษตรกรรายย่อยเลยนะครับ เรื่องนี้นะครับสำหรับการเกษตร
ใช่ค่ะ ส่วนยางพารานี่ ถึงแม้จะได้ยินว่าราคาเริ่มดีขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ท่านก็ยืนยันเลยว่าไม่กลับไปปลูกอีกแล้ว
ครับ ท่านบอกว่าเพราะอายุมากแล้ว แรงงานไม่ไหวแล้วที่จะดูแลสวนยางใหญ่
นี่ก็เป็นการปรับตัวอีกแบบนะคะ ไม่ใช่แค่ดูราคาตลาดอย่างเดียว แต่ดูเรื่องกำลังกายข้อจำกัดของตัวเองด้วย
ๆ ถูกต้องครับ มันคือการตัดสินใจบนพื้นฐานความเป็นจริงของชีวิตในวัย เจ็ดสิบห้า ปี ทั้งเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องสังขารด้วย
เรื่องราวของคุณยายท่านนี้ฟังแล้วให้ข้อคิดเยอะมากเลยนะคะ ทั้งความเข้มแข็ง การไม่ยอมแพ้ ความผูกพันกับผืนดิน แล้วก็การปรับตัวที่ไม่สิ้นสุดจริง ๆ
จริงครับ มันตอกย้ำบทเรียนเรื่องความไม่แน่นอนในภาคเกษตร แล้วก็ทำให้เห็นว่าความยืดหยุ่นเนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดเลยในการใช้ชีวิตโดยเฉพาะกับอาชีพนี้
อะไรคือสิ่งที่เป็นพลังใจสำคัญ ที่ทำให้คนคนหนึ่งยังยืนหยัด สู้ต่อ ปรับเปลี่ยนตัวเองไปได้ตลอด แม้ว่าจะต้องเจอกับความเปลี่ยนแปลง ความไม่แน่นอน ซ้ำไปซ้ำมาขนาดนี้